สี่ราศีการเงินปังทรัพย์เพิ่มพูน confirm สี่ราศีชีวิตเปลี่ยนแปลง การเงินจะดีมีทรัพย์เพิ่มพูน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราได้นำคำทำนายของหมอกฤษนะคะ ซึ่งเขาได้ confirm ไว้เลยค่ะ ว่าสี่ราศีนี้การเงินจะดีมีทรัพย์เพิ่มพูน โดยในหลักโหราศาสตร์ค่ะ เขาจะยึดดาวพฤหัสบดีในการทำนายโชคประจำปี ในกลุ่มสี่ราศีนี้ตำแหน่งดาวพฤหัสบดีสัมพันธ์กันค่ะ สัมพันธ์แบบดีหมดทุกจุด เพราะเขาคือดาวแห่งโชค ดาวแห่งโอกาส จังหวะชีวิตก่อนหน้านี้กินเวลามานานกว่า สอง ปี ทำให้สี่ราศีนี้มีชีวิตที่ลุ่มลุ่มดอนดอนในใจคิดอยากจะหยุด ต้องการจะเปลี่ยนแปลง ทั้งการงาน ทั้งความรักแต่หลังจากวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งสี่ราศีนี้ชีวิตจะดีแบบชัดเจนอย่างน้อย หนึ่ง ปีเต็มๆ เป็นราศีไหนกันบ้าง ตามไปฟังกันเลยค่ะ ราศีแรกก็คือราศีเมษค่ะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ เมษายน ถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมค่ะ เป็นดวงเมืองและดวงโลก ดาวพฤหัสบดีโคจรมาในมุมที่ส่งผลดี แม้จะไม่ถึงขั้นกับเกรด เอ แต่ก็ถือว่าดีมากๆค่ะ ดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าสู่เรือนการเงินและดาวราหูซึ่งเป็นดาวแห่งความลุ่มหลงมัวเมามาอยู่ในมุมวินาศแทน ราศีเมษในช่วงที่ผ่านมาถือว่าหนักพอสมควร ที่ผ่านมาบางคนอาจโดนหลอกเรื่องการเงิน การลงทุนจนหมดตัว แต่ตั้งแต่วันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวพฤหัสบดีเข้าการเงินราหูย้ายแล้ว จากนี้การเงินจะดีใช้ได้เลยค่ะ และมีโอกาสได้เพิ่มทรัพย์ ได้อสังหาริมทรัพย์เพิ่ม หรือได้รถคันใหม่ค่ะ ราศีที่สองก็คือราศีสิงห์ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึงวันที่ สิบหก กันยายน ดาวพฤหัสบดีอยู่เรือนการงาน มีดาวโชค ดาวผู้ใหญ่ ดาวโอกาสมาอยู่ในมุมการงาน หมายความว่ามีโอกาสที่จะขยับขยายในสิ่งที่ทำ และมีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนแบบลับๆ ชาวราศีสิงห์หลายคนจะคิดว่าผู้ใหญ่ไม่เอ็นดู แต่จริงๆแล้วผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือและให้โอกาสอยู่เบื้องหลังค่ะ โดยในปีหน้าจะมีเกณฑ์การเดินทางบ่อยมากเป็นพิเศษ ได้เดินทางไปต่างประเทศ อาจจะเป็นประเทศที่มีหมู่เกาะ และดาวพฤหัสบดีเป็นกรรมะ คือการกระทำ อาจจะหมายถึงศาสนาหรือการปฏิบัติธรรม อย่างไรก็ตาม ราศีสิงห์มีดาวเสาร์เข้าเล็ง ซึ่งไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ค่ะ แต่ยังมีดาวพฤหัสบดีมาช่วย ซึ่งตั้งแต่ช่วงนี้จนถึงวันที่ สามสิบ เมษายนนี้ ให้ชาวราศีสิงห์ระวังเรื่องสุขภาพ จะมีอาการป่วยหรือลื่นล้ม ให้ไปสะเดาะเคราะห์ทำบุญ ตักบาตร ไถ่ชีวิตสัตว์ ก็จะเป็นการผ่อนหนักให้เป็นเบาค่ะ ราศีที่สามก็คือราศีมังกรค่ะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคม ถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ค่ะ เป็นราศีที่ดีอีกราศีหนึ่งเลยนะคะ เพราะมีตรีโกณกับดาวพฤหัสบดีอยู่ใกล้ๆ หากมีโปรเจกต์หรือสิ่งที่วางแผนแล้วไม่ผ่านหรือค้างคา แต่หลังจากวันที่ สามสิบ เมษายนนี้ ทุกอย่างจะสำเร็จ การเงินจะดีขึ้น ส่วนเรื่องของความรักคนราศีมังกร รักใครรักจริง แต่ความอดทนต่ำ อยากให้แฟนเข้าใจให้มากๆ และอีกหนึ่งราศีค่ะ ก็คือราศีมีน หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคม ถึงวันที่ สิบสาม เมษายนค่ะ ชาวราศีมีน มีเกณฑ์จะได้เดินทางไปต่างประเทศค่ะ สำหรับชาวราศีมีนท่านใดที่ไม่เคยเดินทางไปต่างประเทศเลยนะคะ ในปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไม่เกินเดือนเมษายนค่ะ จะมีโอกาสได้ไปต่างประเทศแน่นอน และคนที่ทำงานเกี่ยวกับการต่างประเทศ ดีลงานกับคนต่างชาติ งานนั้นจะสำเร็จง่ายขึ้นค่ะ หรือคนที่ทำธุรกิจ Import หรืออะไรที่เกี่ยวกับการต่างประเทศ มีโอกาสร่ำรวยแน่นอน แต่ก็อาจจะมีในจุดที่ต้องระวังนะคะ ก็คือราหูทับ ทำให้ชาวราศีมีนเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ชอบคิดฟุ้งซ่าน ภายนอกดูมีความสุขค่ะ แต่ข้างในอาจจะออกแนวเบื่อชีวิต มีเงินค่ะ แต่ไม่มีความสุขแก้เคล็ดด้วยการทำบุญถวายหลอดไฟ ให้แสงสว่าง ให้ได้รับพลังงานแสงอาทิตย์ รับพลังงานหยินหยางเปิดบ้านให้สว่างด้วยนะคะ